สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับนางเมชาแนลนะคะ นางแม่ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ รู้สึกว่านางแม่จะไปไม่รอดจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้นางแม่จะนำความฝันในวันพระที่สิบตุลาคมมาให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลวันที่สิบหกตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ นางแม่ขอขอบคุณทุกทุกกำลังใจทุกทุกคอมเมนต์จากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังบอกว่าช่วยบอกด้วยครับว่าเป็นฝันของผู้หญิงหรือว่าฝันของผู้ชาย อันนี้นางแม่ขอชี้แจงนะคะ ในความฝันถ้านางแม่อ่านปกติก็คือจะเป็นของผู้หญิงฝันค่ะ ถ้าเป็นฝันของผู้ชาย นางแม่ก็จะดัดจริตเป็นผู้ชายนิดนึงนะคะ ใช้อ่านความฝันจะบอกว่าผมฝัน ผมอายุครับ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความฝันที่นางแม่นำมาฝากเลยนะคะ ขออนุญาตและขอขอบคุณเจ้าของความฝันนะคะ สมาชิกท่านแรกค่ะ ท่านฝันว่าผู้ชายใส่ชุดไทยพาเข้าไปในต้นไม้แล้วก็ไปนอนที่นั่น จากนั้นพอตื่นมาส่งท่าน ท่านก็เลือดไหลออกจากตัวเยอะมาก ในฝันท่านเห็นตัวเลขด้วย ตัวเลขในฝัน หกหนึ่งห้าสี่ ท่านสมาชิกเกิดวันที่ห้าเดือนหก สองห้าสี่หนึ่ง สมาชิกท่านต่อมานะคะ ผมฝันครับ ฝันว่าได้บวชพระ ฝันแบบนี้สองครั้งแล้วในเดือนตุลาคม ผมอายุ สี่สิบเก้า ปีครับ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันเมื่อเช้ามืดวันออกพรรษาค่ะ ฝันเห็นโขงช้างเล่นน้ำในสระบัว ดอกบัวในสระสวยงามมากเลย แล้วก็มีช้างเยอะมาก ท่านผู้ฝันเกิดพ.ศ. สองห้าสามแปด ทะเบียนรถของท่านมีสองคัน คันแรก แปดสี่ศูนย์สอง และ สี่ศูนย์หกสี่ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันสั้นๆนะคะ ผมฝันครับ ผมฝันว่าหวยออกแล้วนะ ศู นย์หก ผมอยู่ในกองสลากเลยนะครับ เห็นตัวเลข ศูนย์หก สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านบอกว่า ฝันว่าฟังผลหวยออกถ่ายทอดทางโทรศัพท์ค่ะ ตัวเลขที่ได้ยิน ห้าสามสี่ เก้าหนึ่งเก้า และอีกสองตัวท้าย สองหก สมาชิกท่านต่อมานะคะ ผมฝันครับ ผมฝันว่าช้างไปไข่ในเรือสำเภา ผมคิดเองคำนวณดูตั้งแต่เช้าบวกลบคูณหารได้ เก้าศูนย์สี่ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่าหลวงปู่ดู ท่านยื่นเหรียญพระของท่านให้ปีสองหก และท่านก็มาบอกตัวเลข หนึ่งสองหก กราบสาธุ หลังจากนั้นท่านก็หายไป สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านฝันว่ามีคนมาบอกว่าหวยจะออกนะ ศูนย์สองห้า ในฝันท่านไม่เห็นตัวคนบอกค่ะ ได้ยินแต่เสียงนะคะ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ผมฝันครับ ฝันว่ามีคนตายอยู่ในบ้าน เหม็นเน่ามากเลยครับ ผมบ้านเลขที่ห้า หมู่ที่หกครับ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ฝันเมื่อคืน ฝันเห็นรถซาเล้งของตัวเอง จอดอยู่ดีๆ ก็เลื่อนไปข้างหน้า อยู่กลางถนนเลย ท่านผู้ฝันก็เลยรีบวิ่งไปคว้ารถไว้ กลัวจะเกะกะอยู่กลางถนน ทะเบียนรถในฝัน แปดเจ็ดเก้า สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันเมื่อรุ่งเช้าว่าที่บ้านมีงานศพ ในฝันเป็นศพของคุณพ่อ แต่ว่าจริงๆแล้วคุณพ่อเสียชีวิตมากว่า สามสิบ ปีแล้ว มีเด็กๆมาล้างจานแล้วคุณแม่ให้ค่าจ้างวันละ สองร้อยเก้าสิบ แต่ถ้ามาช่วยหลายวันคุณแม่ให้ เก้าร้อยห้าสิบ คุณพ่อเกิด สองสี่เก้าห้า เสียชีวิตเมื่อตอนอายุ สามสิบเจ็ด ปี บ้านเลขที่ในฝัน สี่สี่ สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันว่ามีเมฆขาวได้กลายเป็นนก แล้วก็บินพุ่งชนตัวท่าน ตัวแรกท่านหลบได้ ส่วนตัวที่สองชนหัวไหล่ แล้วก็บินจากไป ตัวที่สามขานกเสียบกับหัวของท่าน ท่านดึงออก ท่านเกิดวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบเอ็ด พศสองห้าสองหนึ่ง สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ผมฝันว่าแม่กับพี่ชายซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงมาให้ขับ แล้วผมก็บอกกับแม่และพี่ชายว่าซื้อ เก้าศูนย์หกแปด นะ ฝันที่สอง ผมฝันว่าได้เก็บเห็ดบนจอมปลวก เก็บได้เยอะมากครับ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านฝันในเช้าวันพระ ฝันเห็นศพของผู้ชายลอยน้ำมาหนึ่งศพ ในฝันท่านกลัวมากเลย แล้วในฝันก็ตัดภาพมาที่ท่านกำลังแก้ผ้าอาบน้ำ ท่านผู้ฝันเกิดวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสอง สองห้าหนึ่งหก สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านแบ่งปันสั้นๆ ฝันก่อนตื่นหกโมงเช้าค่ะ ฝันว่าฟ้าผ่าตัวเอง คนฝันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านฝันมีศพอยู่ในบ้านตัวเอง หนอนเต็มศพและเต็มบ้าน แล้วตัวเองก็มีหนอนเต็มตัวด้วย บ้านเลขที่ของท่าน หนึ่งศูนย์สามทับหนึ่ง ท่านเกิดวันที่ ยี่สิบแปด พศสองห้าหนึ่งสอง ค่ะ สมาชิกท่านต่อมานะคะ บ่ายๆว่างมาก็เลยงีบนิดนึง หลับๆได้ยินเสียงคนบอก หนึ่งหกเก้า หนึ่งศูนย์เก้า เขาบอกว่าให้เลือกเอานะ ไม่รู้จะคิดมากไหม ท่านเขียนแบบนี้ค่ะ สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านฝันว่าคุณแม่ที่เสียไปแล้วมาหา มาพร้อมกับช้างสองเชือก ช้างวิ่งมาหาท่าน ช้างลงเล่นน้ำที่สระข้างบ้าน คุณแม่เสียเมื่อตอนอายุ ห้าสิบสอง คุณแม่เกิดวันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง พศสองห้าหนึ่งศูนย์ คุณแม่มากับช้างมาหาที่บ้าน หนึ่งหกหก หมู่ห้า สมาชิกท่านต่อมาค่ะ ท่านฝันเองฝันว่า หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วท่านก็ฝากฝันของคุณลุง คุณลุงฝันว่าเขามาขายลอตเตอรี่ให้ คุณลุงเลือกซื้อ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด สมาชิกท่านต่อมานะคะ ท่านฝันว่าท่านไปซื้อทองแท่งมาเก็บไว้ใต้เตียง เป็นทองแท่งเรียงทับกันซ้อนกันเยอะมาก เท่ากับเตียงหกฟุต ท่านให้ทะเบียนรถของท่าน แปดสามแปดศูนย์ สมาชิกท่านต่อมานะคะ เป็นความฝันสุดท้ายที่นางแม่จะนำมาฝากท่านผู้ชมค่ะ สมาชิกสองท่าน ท่านฝันเห็นหลวงปู่ทวดทั้งสองท่านเลย สมาชิกท่านแรกท่านฝันว่าหลวงปู่ทวดเห็นแต่องค์สวยๆ มีหลายองค์ องค์เล็กองค์ใหญ่เต็มไปหมดเลย ฝันเห็นมีแต่หลวงปู่ทวด ส่วนสมาชิกอีกท่านก็ฝันเห็นหลวงปู่ทวดเช่นกัน แต่ท่านฝันว่าหลวงปู่ทวดมาให้ตัวเลข หนึ่งสี่เจ็ด สำหรับความฝันและตัวเลขในวันพระที่สิบตุลาคมนะคะ ที่นางแม่นำมาฝากท่านผู้ชมค่ะ เป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้นางแม่ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีสุข เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ